นายอาจองค์ชุมสาย ณ อยุธยา อดีตนักวิทยาศาสตร์องค์การนาซาบอกว่าแม้สถานการณ์ภัยธรรมชาติในไทยจะมีมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังถือว่าปลอดภัยกว่าหลายประเทศค่ะแต่ว่าไทยก็ไม่ควรไว้วางใจกับสถานการณ์เพราะว่าหากดูจากข้อมูลขององค์การนาซาแล้วพบว่าภายใน ยี่สิบ ปีพื้นที่ภาคกลางรวมถึงเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครจะจมอยู่ใต้น้ำโดยอีก เจ็ด ปีข้างหน้าก็จะเห็นความรุนแรงอย่างชัดเจนขึ้นเขาจึงเสนอให้ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะเช่นจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์ชัยภูมิและจังหวัดมหาสารคาม
บริเวณที่ไม่มีรอยเลื่อนเลยก็แถวภาคอีสาน นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณนั้นพื้นที่ก็สูงพอเกินกว่า หนึ่งร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล นั้นภาคอีสานเนี่ยจะเป็นภาคที่เหมาะสมที่สุดที่จะเอาไปที่เราจะหาบริเวณที่เราจะสร้างเมืองหลวง วางแผนสร้างเมืองใหม่
นายอาจองยังกล่าวในการบรรยายพิเศษหัวข้อมหันตภัยน้ำท่วมโลกว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลกเกิดจากภาวะโลกร้อนทำให้ธารน้ำแข็งที่เกาะกรีนแลนด์ละลายเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งหากธารน้ำแข็งละลายหมดก็จะทำให้น้ำทั่วโลกสูงขึ้น หกถึงเจ็ด เมตรทีเดียวค่ะส่งผลกระทบอย่างกับกรุงเทพอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ประชาคมโลกต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังและถ้าเป็นไปตามที่องค์การนาซาคาดการเอาไว้ก็จะมีหลายประเทศที่จมน้ำเหมือนกรุงเทพเช่นกันเช่นเนเธอร์แลนด์เมืองเซี่ยงไฮ้ซึ่งขณะนี้บางประเทศก็เร่งศึกษาปรับรูปแบบการใช้ชีวิตของประชาชนแล้วเช่นการสร้างบ้านแบบแพค่ะ